อ่าใช่เพลงเมาจนหัวทิ่มบ่อคนละเพลง <laughs> เด็กวัยรุ่นว่าเพลงอะไรวะวะ อันนี้คือว่าเมาจนหัวทิ่มบ่ออัน ได้แล้วหนึ่งคอนเทนต์ รับจนหัวทิ่มบ่อของคนอื่นแต่อันนี้รับหัวทิ่มบ่อของกูเองอยู่กลางไง โอ้เว พี่ไอเข้าไลฟ์สดไอเทียกดหัวใจไอเทีย เหนื่อยใช่ไหม กดหัวใจให้หน่อยเดี๋ยวดูยกข้างใหม่ ลูกกี้ยังไม่มา โอ้ยแม็กออนอยู่นะ หัวใจรัวๆนี่หนมกินหมดเลยอ่ะ <laughs> เอามากินมังโม่แป๊บๆพิมพ์ดัง
ของที่ร้าน ร้านไหน สั่งของใครของที่ร้าน ไม่บง อะไรอ่ะ
หืม
ก็ไม่ไปไป
ไม่รู้
เอาฝากของที่ร้าน
แชร์ของเจ กดหัวใจให้หน่อย คนวัยเก่าคนวัยเก่า สวัสดีค่ะกดหัวใจให้หน่อยเร็ว ขอเข้ามาแล้วอย่าลืม
กินอยู่
พี่ไอเอาข้าวอีกไหมน่ะ สวัสดีค่ะ เพลงอยู่ชั้นเลยเพ้อเพ้อคนรุ่นเดียวกับใหญ่นะ
Baby, won't you tell me why
ว้ายใครให้หัวใจฉัน ขอบคุณค่ะ คิดถึงเหมือนกันขอบคุณคุณสนุกเกอร์ วันนี้มาเล่นคอนเสิร์ตที่นครศรีธรรมราช แล้ว search เจอร้านนี้ ชื่อร้านอะไรคะพี่ไอ
ห่วงห่วง
ร้านกวงอะไรสักอย่าง อยู่นครศรีธรรมราช ร้านเป็นจีนจีน
เพลงอะไรอ่ะ
เจ้าร้านน่ารักมากกับข้าวอร่อย กวงวัวเซ็ต ร้านกวงวัว เจ้าร้านวัยรุ่นแล้วใจร้านเปิดเพลงจีน เปิดเพลงสากล แล้วลูกน้องในร้านนั้นขอเพลง อะไรรักเธอหัวทิ่มอันนี้ ไม่ใช่รักเธอหัวทิ่มบ่อ เจ้าร้านเปิดเมาจนหัวทิ่มบ่อเด้อ <laughs> และเด็กวัยรุ่นในร้านนะคะ คือโหลเลยว่าเจ้าร้านใจดีเธอเด็กเจ้าร้านใจดีแน่นอน เพราะเด็กในร้านเป็นวัยรุ่นแล้วแบบบริการดีแล้วก็น่ารักทุกคนเลย นี่คืออาเจ แล้วก็เฮีย อาเจกับเฮียนะคะ แต่ว่าเด็กในร้านนั้นนุกนานเธอ เมื่อมีอาการเจอกันนานนาน แน่เด็กในร้านน่ารักมาก น่ารักจริงๆค่ะเลยไลฟ์สดหรือว่าท้ายหนองเขาด้วยเลย มาเร็ว เราอยากมีร้านอย่างนี้แล้วลูกน้องแบบน่ารัก ใจดี แล้วเด็กขยัน
เพลงอะไร
ก็แบบที่จะไอช็อกโกแลตไง แฮงแมนไง
ไอ้ความคิดว่าสิงคโปร์
เย็นเย็น
จริงเหรอ อร่อยนะกิน
อันนี้พัดเพชรค่ะอยู่ช่วยได้แล้วค่ะ ไม่งั้นจะให้เมย์ไปข้อมาเลย <laughs> ฉันพร้อม ผัดเผ็ดหมดแล้วนะ อันนี้เป็นผัดเผ็ดลูกเลี้ยง อันนี้หมูอะไรนะคะ
หมูซีอิ๊ว หมูซีอิ๊ว
อันนี้หมูซีอิ๊วทุกคน
มาล้างในมือก็ใส่
พี่ไอก็จะเก็บออกไง อันนี้เป็นไฮไลท์ของทางร้านนะคะ มาแล้วแบบจานสุดท้ายแล้วก็เฮียกับเจ๊ก็ไปอุ่นให้แล้วก็มาเซิร์ฟ มัน
เหลือชิ้นสุดท้าย
มันคือปลาอะไรคะ
ปลากระพง
ไม่เรียกเรียกเมนูอะไร ปลานึ่งซีอิ๊วปลากระพงด้วย
ปลากระพงนึ่งบ๊วย
นี่ปลากระพงหนึ่งบ๊วยเธอ เป็นไฮไลท์ของทางร้านนะคะ อ่า มาไหมล่ะนี่เข้ามาเข้าไลฟ์สดนี่มาเร็ว
มาเข้าไลฟ์สดเร็ว
อ่า เออแต่เธอเท่นะเธอรออ่ะ นี่ค่ะนี่นะหลังเมื่อกี้เมื่อกี้โทรเข้าร้านแล้วก็น้องเขาหลับซ้ายนะคะว่าร้านยังไม่เก็บที่ ร้านคือคักเธอแรกอ่ะ ลูกน้องเขาน่ารักมากเลยคือแบบว่าต้องชมเจ้าร้านนะเจ้าร้านใจดีเราเด็กขยันเด็กน่ารักอ่ะเธอก็ เก็บของไปกันลองเพลงไปกันคึกคัก จวนใจ แต่กิ่งก้านใบทานแรงลมปลีก สวัสดีน้องบีทมาเร็วกินข้าวน้อง มาดง นี่ฉุดมากินข้าวต้มเลยนี้ <laughs> ฉุดมากินข้าวต้ม วายผมยาว ใครใครก็อยากจะลิ้มลอง สวดทรงเออทำไมวันนี้ไม่ร้องเพลงนี้ว่าลืมเลย อ๋อไม่มี backing track ให้เขาดมเสร็จแล้วก็ส้มหรือไทย โอ้ยขอบคุณค่ะแชร์ให้ด้วยเร็วกดไลค์รัวๆให้หน่อย หัวใจไม่ถึงพันดีเร็วกดหัวใจดิอันนี้น้ำจิ้มเดี๋ยวกินกับปลาอุ้ยปลานี้อร่อย รสชาติมันซึมเข้าไปในเนื้อปลาเลย ปลานึ่งอะไรนะ
ปลานึ่งบ๊วย
ปลานึ่งบ๊วยอุ้ยคิดถึงพ่ออ่ะพ่อชอบกินเมนูแบบนี้ แต่ร้านนี้ทำร้อยจริง
กินให้หมด
ชอบ นี่ปลาหนึ่งบ๊วยแล้วก็เธอจิ้มพันนีเลยน้ำจิ้มเต้าเจี้ยวนะแบบรสจีนๆน่าอร่อย วันนี้ใส่คำว่าสวยได้เปลืองมาอ้ายปากหวานงามคณะเจ้าขอคำโตๆหน่อย อ้อมม่วนรันชวนใจกดหัวใจให้น้องโตยเนอะ
ติดลิขสิทธิ์ไหม
ฮะ
เดี๋ยวติดลิขสิทธิ์ไปแหละ
ไม่เป็นไร เน้นว่าวันนี้สวยเลยไลฟ์สด โอ้ยคนพันอาปะเนี่ยใช่ค่ะสวัสดีค่ะทำไมรู้ด้วยว่าเป็นคนพันอาใช่ค่ะก็เป็นคนพันอา กินมาเร็ว ร้อย กดไปสองป๊อก อันนั้นน่าจะไม่ใช่ หัวใจนะจ๊ะสองป๊อกเนี่ย ปีเดียวกันเลยฮะอุ้ยสวัสดีค่ะ อุ้ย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 ดีใจจังเลยอ่ะมีคนพนาปีเดียวกับเราด้วย อยู่จังหวัดสงขลาไหมคะจังหวัดคนพนาปีอะไรอ่ะรุ่นกล้วยจะมีพี่เพชรธกิจด้วยนครศรีธรรมราช ดีใจที่ได้รู้จักนะคะอุ้ย ที่รักเธอแล้วรู้ตัวบ้างไหม อยู่เชียงใหม่จะไปขอต้องเหมาเครื่องบินไปละ <laughs> มาเลย คุณสนุกเกอร์สนุกเกอร์คุณอ๋อ ไออยู่เจียงใหม่กะ
อะไรนะ
ดังดอกไม้ เขาเห็นดอกไม้ที่หัวฉันเลยเลยบุษบา
พยายามลงพยายามลง
สวัสดีค่ะแม่นเจ้า หนูไปทุกปีเลยเชียงใหม่ชอบมาก ปีนี้ยังไม่ได้ไปเชียงใหม่ ของกินล้ำขนาดเจ้า หลักสิบอยู่เลย
พันกว่าพันกว่า
กดหัวใจรัวๆให้หน่อย น้องน่ารัก ลบสงขลาวันไหนเดือนเมษาค่ะอุ้ยคนเจ็ดสิบสามแล้วกดหัวใจรัวๆให้หน่อยนะคะ อันนี้อยู่ เอ็น วันไหม
แกมมี่นะ
อุ้ยชอบปลานี้อยากกินอีกวันหลังมาใหม่
ไม่ปรุงมันกินเลยทั้งชิ้นเลยกล้วยเนี่ยไขมันดีนะ อันนั้นคอลลาเจนกับไขมันดีกินได้เลย
ปลานึ่งบวยเธออุ้ยขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะไปดูดูคุณกล้วยด้วยขอบคุณค่ะอุ้ยทำไมเราได้ถ่ายรูปกันหรือเปล่าวันนี้
อ่ะ
สวัสดีค่ะคุณอาซาชิเราได้ถ่ายรูปกันไหมเนี่ยวันนี้นะ ว้าย ไม่มีสายเปย์วันนี้มาเร็วมาเร็วกินปลาปลานึ่งบวยร้านนี้อร่อยมาก ยังเลยค่ะเดี๋ยวเก็บไว้กินที่กรุงเทพอ๋อเจ้าของน้ำพริกเลยนะสวัสดีค่ะคุณพี หนูบิดมาแค่แล้วร้านเขาอีปิดแล้วฉันก็เลยแคบมาพักเดียว ขอบคุณน้ำพริกอร่อยอร่อยจากคุณพี่ด้วยค่ะ
เจ๊เก็บตังค์นะครับมารบกวนเจ๊ตอนปิดร้านเลย
สิบสองสองสิบเก้าสามสิบสาม
อันนี้เราให้ดูเจ๊เจ้าของร้าน
โอ้ขอบคุณครับ เพิ่งมาครั้งแรก
อร่อยค่ะเจ๊
ขอบคุณมากค่ะ โทรมาถามว่ายังทันไหมมันบอกว่าทัน อ๋อทัน
เจ๊เจ้าลาน
แยกเท่าไหร่นะครับโอ้ยเจ๊ขอบคุณ
เธอต้องมากินนะ ร้อย อร่อย เพราะว่าฉันกิน ฉันกินพัดพัดพัดเพชร หมูลูกเลี้ยง แล้วก็กินหมูซีอิ๊ว แล้วก็ปลาหนึ่งบ๊วยที่เป็นไฮไลท์ต้องมากินร้านกวงหัวใช่ค่ะพี่ร้อยจริง พี่อร่อยมากไอไอปลานี้ต้องสั่งนะเรามาชิ้นสุดท้ายพอดีคือเคบเครถมาเลยเพราะร้านเขาจะปิดแล้วร้านเขาคึกคักไหม เด็กนั้นเด็กเจ้าหลานน่ารักนี่นี่เจ้าหลานเปิดเพลง ถึงเด็กนั้นอยู่กันคึกคักอ่ะ เด็กอยู่กันน่ารักอ่ะ เห็นไหม เด็กอยู่กันน่ารักมากอ่ะ เออน้องเขาอยู่กันน่ารักอ่ะเนนุกนั้นเก็บลานไปร้องเพลงไปด้วยน่ารักอีตาย เออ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  <laughs> น่ารักอีตาย มาแลเด็กๆแลน่ารักมันกระชุ่มกระชวยหัวใจ ไม่ใช่ปวดหัวใจด้วยน่ารักจัง เย่ มีคนเปย์ของขวัญเป้าหมายได้ครึ่งหนึ่งแล้วเขาบอก ขอบคุณนะคะ โอ้ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะคุณพี่ยาเธอวันนี้ฉันได้น้ำพริกเจ้าอร่อยมา ของสงขลาทีนี้ฉันไม่ได้กินทีเดี๋ยววันไหนฉันจะไลฟ์สดให้พวกเธอดูนะจ๊ะแล้วนี่เจ้าร้านเขามาแลฉัน เดี๋ยวจะไปกินให้หนำใจ ข้าวสักสองโคมไปเลย เจอร้านนี้นั่งได้ถึงเช้าร้านนี้น่ารักมากจริงเหรอคะ ร้านไหนเจ้า ร้านสนุกเกอร์กะ <laughs> เฮ้ยร้านอย่างนี้คือแบบ คือเพลงอะโลโลอายุเลย feel มันได้ จริงๆมันไม่เหมาะเป็นร้านข้าวต้มมันเหมาะเป็นร้านแบบดื่มเนาะ <laughs> ถ้าได้เครื่องดื่มคือแบบ อยู่ยาวๆไปเลยอะนะ วันนี้ไปร้องคอนเสิร์ตมาที่หน้าเซ็นทรัล มัวแต่เต้นเสื้อปลิ้นหมดแล้ว ตอนแรกกันเสื้อมันอยู่พันนี้เข้าใจไหม พอใช่มาเล่ไล่ซดแล้วก็ทำบันเนี่ย ทำบันเนี่ย นี่หนูนั่งอยู่นี่เลยค่ะอ่ะ จะได้ไปเที่ยวได้เจอ พี่หนูนั่งอยู่นี่เลยค่ะอ๋อ เอ้า พี่อยู่นครเหรอพี่สนุกเกอร์พี่อยู่ตรงไหน <laughs> เขากำลังเก็บร้านเลย ดาว TikTok ดาว TikTok ในอนาคต
ก็จะมีคนมาซื้อ
ไม่เขาซื้อข้าวกลับบ้านไง
ครับ
อ๋อเขาก็จะกินที่นี่
พี่ขาขอซื้อช่องหน่อยได้ไหม
จริงเหรอ
เคยฟังเพลงโสดผัวทิ้งไหมเป็นโสดผัวทิ้งเนี่ยคนร้อง
เคยฟังโสดผัวทิ้งไหมอ่ะ เออพี่เพลงพี่นะเธออย่าลืมไปฟังนะ
เป็นโสดผัวทิ้งโสดผัวทิ้งเหรอเคยฟังไหม เนี่ยคนนี้แหละ
แต่นี้พี่ไลฟ์สดเพราะว่าพี่มามาเที่ยวนครไงก็เลยแบบว่า
ที่มาเล่นที่เซ็นทรัลนี้
ถ่ายถ่ายเวลากินข้าวไปด้วยอะไรแบบนี้
ที่มาเล่นที่หน้าเซ็นทรัลเมื่อวันเนี้ย
ฉันท้ายน้องเขากันน้องเขามาขอ TikTok ฉัน ขอบคุณนะคะ แต่ว่าไลฟ์สดมัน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 ไม่โชว์ในนี้ไง เออ
เออคนนี้แหละคนนี้แหละ คนนั้นแหละ
เก่งมาก
คนนั้นแหละใช่เลย นี่นี่ นี่พี่มาเล่นหน้าเซ็นทรัลนี่ วันนี้มาเล่นหน้าเซ็นทรัล วันเล่นวันนี้ครับเล่นเสร็จแล้ว เล่นเสร็จแล้วเหรอป้า
ท้ายรูปท้ายรูปมามาเร็วท้ายรูปมาเร็วเอาไปลงเฟซเร็ว
พรุ่งพรุ่งนี้วงพัทลุง พรุ่งนี้ไปแล้ววงวงพัทลุง
ไม่น้องเฟิร์นไหมเอาพรุ่งนี้ตอนเช้า
มามามาลืนเปเปอร์ รู้จักไหมเปเปอร์
แฟนซื้อน้ำพริกจะไปทานแต่ไม่รู้ให้อะไรกล้วยดีเลยแบ่งน้ำพริกให้ลองทานอ๋อขอบคุณค่ะ
แน่ ฮะ เอาไปผับไปผับดีกว่า
เออ อ่า
เป็นโสดผัวทิ้งนะ
เออฝากปั่นวิวกันนะปั่นวิวให้พี่ด้วยนะ อ้วน
ไม่พี่ก็บอกกันอยู่
ทำไมเป็นอ่ะลูกอ่ะ
ก็ยังได้กินยังได้กินอยู่
ใช่เมื่อกี้ก็ขอเจ๊เจ๊เขาก็เลยให้กิน แต่เจ้าร้านใจดีนะ
ใช่
เจ้าร้านใจดี แล้วน้องก็ไปดูช่วยดู
เก็บเสร็จกี่โมงเนี่ย เก็บไปร้องไปเสร็จกี่โมง เก็บไปเต้นไปร้องไปเสร็จกี่โมง
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะอยากให้เธอมาดูฉันไลฟ์สดอยู่
ใช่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 
คนแบบว่า คนมา ชอบบรรยากาศลาหน้ากับข้าวอร่อยแล้วก็น้องก็น่ารัก
อ่าอ่าอ่า
คือลานั้นลานั้นเก็บตั้งแต่สามทุ่มครึ่งตอนโทรมาแต่ว่าเก็บเสร็จอีกทีห้าทุ่มเพราะว่าเก็บไปร้องเพลงไปน้องว่า
เพลงเลยนะ
สดกว่าจริง
เขิน
เจ
ไหนร้อง ให้เขาร้อง
สดผัวทิ้งกับเพลงหนูโดนผัวทิ้งค่ะมีสองเพลง
อ๋อ
ไม่เดี๋ยวให้ให้เด็กๆเปิดให้ให้เจ๊
อ่าได้
หนูร้องเพลงลูกทุ่งอ่ะเจ๊
อ๋อค่ะ
อยากมีใครที่รักจริงสักคน จนทำให้รู้หลุดพ้น
นี่ไง
คือยังกูลงมานี้
เดี๋ยวฉันหายไปแล้วเขาว่านอนละดูนั้นวันนี้จะนอนไม่หลับ
มือพี่ฟัน
เก๊แต่ที่ก็กำลังกัน
อาถ่ายถ่าย
เป็น
วัดถ่ายวัดถ่าย
อยากมีใครที่รัก
ร้องด้วยร้องด้วยเราสามคนได้เลย
ไม่เป็นไรค่ะ
ไม่เป็นไร
สองคนเลยสองคนเลย
สองคน
ผ่าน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 
ผ่านไหมผ่านไหมผ่านผ่านผ่าน
เจ๊อร่อย
อะไร
แต่เจ๊ชอบไหม
ชอบมาก
น่าจะโชว์เพลงให้สักเพลงนะ
เป็นโสดผัวทิ้งโสด ทิ้งเป็นผู้หญิงที่ทำ
แกอาจจะเคยฟังผัวทิ้งอาจจะเคยฟังผัวทิ้ง
ไม่ไม่มีไม่มี
เจ๊บอกไม่มีก็เลยไม่ฟังเจ๊ว่า
เลยไม่ได้ฟัง
เดี๋ยวค่อยให้เด็กๆฟัง
พี่เปิดได้ครับ
เนี่ยเนี่ยเปิดเปิดเปิด
เจ๊ต้องเปิดผัวทิ้งแล้ว
โสดผัวทิ้งก็ได้เด็กรู้จักโสดผัวทิ้ง
เจ๊น่าจะชอบผัวทิ้งแหละ
เขาทำร้าย ย่ำยีหัวใจฉันวัน
ที่มาเป็นกล้วยของอ่า
นี่เลยใช่ไหม นี่ป่ะ ร้องไปเหรอ ไม่ร้องเลย
เจ๊เจ๊ต้องมานี่เมื่อกี้ไงของเจ๊เมาจนหัวทิ่มบ่อแล้วเร็ว
นู่นนู่นเด็กไปนู่น
ใช่ค่ะมีมีงานโอท็อปค่ะก็เลยมา
พรุ่งนี้วงพัทลุงนะครับ
ได้ได้ ได้ ลองลองลองให้ฟังหน่อย
หนูเป็นโสดผัวทิ้ง
เสียงเหมือนเลยนะเป็นนักร้องนะ
สีรักโยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยสีรักโย
มามาเป็นแฟนกัน เนี่ย เจ๊เจ๊บอกร้านเริ่มเก็บสามทุ่มครึ่งเหตุผลที่เสร็จห้าเก็บร้านสามทุ่มครึ่งแต่ว่า
เสร็จตีสาม
เสร็จอีกทีตีห้า มัวแต่เต้นอยู่
ที่รักจริง
อ่า
น้องไม่อยากโดนทิ้งทิ้งอีกแล้วค่ะ แถวนี้มีคนโสดไหมคะ
น่ารักอ่ะน้องๆน่ารัก ฉันก็ยอกเด็กๆไป
ของ
แล้วไม่เอาอะ
ไม่ชอบแย่งผัวเขานะจ๊ะ ไม่ต้องลาก็ได้นะ มีไหมคะ มีไหมอ่ะ เป็นโสดผัวทิ้งโสดผัวทิ้งนะโสดผัวทิ้งเป็นผู้หญิงที่ผ่านมือชายผ่านมือชายผ่านมือชายหนูเคยโดนผัวเขาทำร้ายทำร้ายทำร้ายมีหัวใจ ฉันมีคนเป็นโสดผัวทิ้งโสดผัวทิ้งนะโสดผัวทิ้งอยากมีใครที่รักจริงสักคน
น่ารักอีตาย น้องเขาร้องเพลงฉันได้ด้วย น่ารัก ความเสียใจอ่ะโอ้
มีผัวมันแล้วหลายคนไม่เคยจะสนกับคนนี้ค่ะอยากมีคนเดียวแล้วจบแบบที่รักจริงไม่เดิมจบตาวันนี้เราโสด รักจบที่พี่เลยนะถ้าพี่รักจริงเหมือนกันหนูนี่ก็พร้อมเป็น
ภรรยา สวัสดีค่ะ นี่อยู่นครศรีค่ะทุกคนค่ะนครศรีธรรมราช มาเล่นคอนเสิร์ตแล้วก็กินข้าวต้มหลานเจ๊นะคะ
น้ำกินน้ำ
กับข้าวร้อยแล้วก็บรรยากาศน่ารักมากเล่เด็กๆแบบขยันทำงานนะนึกถึงตัวเองอ่ะดีครับวันนี้สวยจัง
จริงนะคะ
ไป กินแล้วฉันต้องกินอันนี้ด้วยเหรอ ฉันต้องกินด้วยเหรอ
ไม่อย่างน้ำเปล่าอะไรน้ำเปล่า
กล้วยกินน้ำเปล่าแล้วไปได้ไหม
ไปจบเพลงอะไร
ที่รักจริง หนูไม่อยากโดนทิ้งทิ้งอีกแล้วค่ะ
กดหัวใจให้หน่อยกดหัวใจรอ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 ให้หน่อยให้คนมาดูเยอะๆให้กำลังใจน้องๆในร้านด้วย
ของแล้วไม่เอา ไม่ชอบแย่งผัวเขา ไม่ต้อง ลาก็ได้นะ
เขากินเบียร์หมดแล้วอะ
มีไหมอ่ะ
ไปนะ
เป็นโสดผัวทิ้งโสดผัวทิ้งนะโสดผัวทิ้งเป็นผู้หญิงที่ผ่านมือชายผ่านมือชายผ่านมือชายหนูเคยโดน
หนูโดนผัวทิ้ง ไปได้ไหม
โสดผัวทิ้งนะโสดผัวทิ้งนะโสดผัวทิ้งอยากมีใครที่รัก
น้องก็ช่วยร้องเพลงฉันกันเล็กเดียว
ช่วยทำให้หนูหลุดพ้น
ไปเพื่อเด็กๆได้เก็บจาน
ความเสียใจเป็นโสดผัวทิ้ง
แก๊งโสดผัวทิ้งนั่งอยู่เนี่ย
เป็นผู้หญิงที่ผ่านมือชายผ่านมือชาย
เนี่ย <laughs> แกล้งน้อง
หัวใจ จนปีปนเป็นโสด อยากให้ใครที่รักจริงสักคน ช่วยทำให้รู้
คนเรามีผมก็ใจเลยเพื่อน
ร้านร้านน่ารักอ่ะก็เลยท้ายไหวนะคะสคริปต์เต็มมือเลย
พี่เล่นไอจีไหมพี่
เล่น bananakhong ไป
ไม่ถูกภาษาอังกฤษ
เนี่ยเดี๋ยวให้น้องให้ไว้ก็ได้ในในในไอจีมีเหมือนกัน มาเร็วเดี๋ยวผีผีพิมพ์ให้ก็ได้มาเร็ว
มาเดี๋ยวเดี๋ยวต้องใหม่ ผมฟังเดียว ไปแล้วนะ
ไปแล้วค่ะขอบคุณค่ะเจ๊ขอบคุณนะคะ
ผ่านมือชายผ่านมือชายผ่านมือชาย
ร้านข้าวต้ม
ให้โดนพวกเราทำร้ายโดนทำร้ายโดนทำร้ายยังมีหัวใจ
สวัสดีครับ
ขอบคุณนะคะเฮียขอบคุณค่ะอร่อยมากค่ะเฮียไว้มาอีก
เฮียเฮียบอกขาหมูก่อน
สวัสดีค่ะขอบคุณค่ะเฮียขอบคุณค่ะเจ๊ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
พี่ไม่ได้
ค่ะเสีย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 
มาไม่ได้ที่เซ็นทรัล
ใช่เล่นที่เซ็นทรัล
งานอะไรวะ
ฮะ
งานโอท็อปงานโอ
โอท็อปโอท็อปประเทศ
เผื่อเด็กๆไปดูเปเปอร์
บอกนี่จริงๆงานไปเลย
เออ
เขาเขาเขาแข่งเทควันโดกันไหม
ไม่รู้
ไม่ไม่ไม่พรุ่งนี้มีพัทลุงมาดูดิ
โอ้ผมปัดตาลุงมาก
ไม่พากูบินไปที่ดีกูยักไปเลย
เขาไม่ใช่เขาเขาเขาขวัญใจเปเปอร์เดี๋ยววัยนี้ต้องเปเปอร์
พัทลุงมารู้จัก
คนใต้อย่างเดียวพัทลุง
อ่า ร้อย
ดูในนู้นได้ไหมดูในไหน
ได้
เนี่ย น้องเอิร์ธนี่
เดี๋ยวบอกพี่ก็ปิดไล่ตั้งอะไรหรอพูดเลย
ไป ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะเจ๊ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
เนี่ย น้องเอิร์ธนี่
เดี๋ยวบอกพี่ก็ปิดไล่ตั้งอะไรหรอพูดเลย
ไป ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะเจ๊ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ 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 ขอบคุณค่ะเจ๊ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ